เชิญเถิดเชิญเถิดเอมมานูเอล องค์พระผู้ไถ่ชนอิสราเอล ผู้ร้องครวญครำรำไห้ไม่สาง เชิญรีบเร่งไปพบพระบุตรา ยินดีปรีดา เอมมานูเอล ที่ทรงมาช่วยชนอิสราเอล เชิญเถิดเชิญเถิดองค์แสงอรุณ เชิญมาชูชื่นใจผู้ พึ่งบุญ เชิญมาขับไล่ความมืดออกไป ไล่เงาความตายอย่าหายกล้ำกลาย ยินดีปรีดา เอมมา นูเอล ที่ทรงมาช่วยชนอิสราเอล องค์ทรงฤทธิ์เดชผู้ถือกุญแจ เชิญไขประตูสวรรค์ เบื้องบน ให้ชนมุ่งไปปลอดภัยนานา ห่วงอันตรายอย่าได้ ราวี ยินดีปรีดา เอมมา นูเอล ที่ทรงมาช่วยชนอิสราเอล
ในการเตรียมสมโภชพระคริสตสมภพสู่การเตรียมฉลอง 150 ปี ของคณะซิสเตอร์ธิดาแม่พระองค์อุปถัมภ์คณะซิสเตอร์ซาเลเซียน เราเยาวชนผู้เป็นศิษย์ซาเลเซียนทุกคน ปรารถนาจะก้าวเดินไปพร้อมกับพวกท่าน และพร้อมกับประชากรของพระเจ้า โดยมีจุดหมายปลายทางคือ เมืองเบธเลเฮม ด้วยท่าทีของการใส่ใจ รับฟัง และเดินเคียงข้างกันในแต่ละวัน พร้อมกับบุคคลกลุ่มต่างๆ พระสันตะปาปา บรรดาพระสังฆราช พระสงฆ์ นักบวชชายหญิง คณะครู ผู้แพร่ธรรม เยาวชนผู้สูงอายุ ผู้ป่วย บุคลากรทางการแพทย์ กลุ่มชาติพันธุ์ ครอบครัว พระวาจาของพระเจ้าจะเป็นแสงส่องก้าวเดินของเรา สอดคล้องกับคำเชิญชวนของพระสันตะปาปา ให้เรามีท่าทีใส่ใจรับฟัง เดินเคียงข้างกัน สู่เมืองเบธเลแฮม โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ณ ที่นั้นเราจะพบองค์พระเยซู บุตรพระเจ้า พระผู้ไถ่ ผู้ทรงรับเอากายบังเกิดเป็นมนุษย์ และร่วมเฉลิมฉลองเหตุการณ์แห่งความรัก Love from Heaven ในค่ำคืนแห่งแสงสว่างและความยินดี อัลเลลูยา
พระวรสารจากนบุญลูกา ถ้าผู้ใดอับอายเพราะเรา และเพราะถ้อยคำของเรา บุตรแห่งมนุษย์ก็จะอับอายเพราะเขา เมื่อเสด็จมาในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ ของพระบิดา และของบรรดาทูตสวรรค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์
ข้อปฏิบัติ พร้อมปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้ใหญ่ บทภาวนาสำหรับคณะซิสเตอร์ คณะครู จะได้รับพระพรแห่งปรีชาญาณ มีใจร้อนรนในการทำหน้าที่ ดูแลเอาใจใส่บรรดาเด็กๆและเยาวชน ให้เป็นคนดีของสังคม ให้เราภาวนา โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า